ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเสียเร็วพอ แอดไลน์ไม่ได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนซิเดจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างอาร์เซนอลพบกับฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอเรสต์โดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะบุกพ่ายกับ พี เอส วี ไปศูนย์ประตูต่อสองในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันครับ มองว่าเกมนี้ทีมเยือนฟอเรสต์ยังดูมีภาษีในการเก็บชัยมากกว่าพอสมควร ป๋าจุนสดือจุนฟันธงมองและเชียร์ฟอเรสต์มีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์ไม่ได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ